คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดี Timeliner ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Timeliner นะครับ และ episode นี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นการเดินทางของเราเนี่ย เรามาเริ่มทำความรู้จัก concept ของรายการ The Timeliner กันก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็ทำความรู้จักผู้ดำเนินรายการกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมาวินนะครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็น Application Engineer อยู่ที่บริษัท Metro System Corporation นะครับ เป็นบริษัทเจ้าของช่อง Metro Desk Podcast นี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของรายการนี้ด้วย จุดเริ่มต้นของการที่เข้ามาทำ podcast The Timeliner นะครับ ก็คือง่ายๆเลย ผมเป็นคนที่ชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ถึงแม้ว่าส่วนตัวนะครับ เราจะจบทางด้านของวิศวะมานะครับ แต่ว่างานอดิเรกของผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือการได้อ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังๆนี้เนี่ย เราก็ชอบฟัง podcast ใน playlist ของรายการที่เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะได้มาทำ podcast เกี่ยวกับ วิชาที่เป็น เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในสมัยเรียนนะฮะ วิชาที่ผมชอบ เป็น วิชาแรกๆนะครับ ก็จะเป็นวิชาที่เป็นในเรื่องของวิชาสังคมนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่าเป็นวิชาที่สนุกนะครับ เป็นวิชาที่เล่าเรื่องราวต่างๆ ความเป็นมาต่างๆว่า เรา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วก็แต่ละดีเทลต่างๆเนี่ย มันคือวิวัฒนาการของพวกเราเองเนี่ยแหละนะครับ ของมนุษย์ของเรานะครับ ที่เราได้สั่งสมความรู้มานะครับ ตั้งแต่ ยุคแรกๆเลย จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าสนใจวิชานี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะได้ในส่วนของอาจารย์หรือครูด้วยนะครับ ที่ว่าเขา เรียกได้ว่าเป็นนัก storytelling นะครับ ที่เก่งพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าพอมาถึงในช่วงของมหาลัยเนี่ยนะครับ ผมเลือกเรียนในสายที่เป็นวิศวะเนาะ เลือกเรียนเป็นสายวิศวะเนี่ย ความชอบเราก็เลยเปลี่ยนเป็นวิชาแนววิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จนเรียนจบนะครับ วิศวะมา สุดท้ายเนี่ย พอเราเข้ามาทำงานนะครับ เราก็ได้มีเวลาว่างมากขึ้น พอเรามีเวลาว่างมากขึ้นเนี่ย เราก็ มีเวลาในการไปหาความรู้เพิ่มนะครับ ผมก็เริ่มกลับมาสนใจ วิชาแนวประวัติศาสตร์ ความรู้ในส่วนของประวัติศาสตร์ต่างๆมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเราได้แรงบันดาลใจจากไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ podcaster คนที่เขา ทำรายการต่างๆนะครับก็ถือว่าต้องให้เครดิตนะครับพวกเขาเหล่านั้นเลยนะครับที่ ทำให้ผมเนี่ยมีแรงที่จะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในส่วนตัวนะครับอยากจะแลกเปลี่ยนกันสักนิดนึงผมเนี่ยชอบ ส่วนตัวจะชอบประวัติศาสตร์ที่เป็นของประเทศอเมริกานะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาหรือว่าประวัติศาสตร์ที่เราชอบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมชอบประวัติศาสตร์อเมริกาแล้วก็ชอบประวัติศาสตร์ในช่วงของสงครามเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีช่วงเวลาหรือว่าประวัติศาสตร์ ของที่ต่างๆที่น่าสนใจนะครับที่ตัวเองสนใจเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่า feedback กลับมาได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยสนใจแล้วก็ชื่นชอบในประวัติศาสตร์ของอะไรกันบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับ The Timeliner เนี่ย สรุป Concept ของเขาก็คือเป็นรายการที่จะพาผู้ฟังทุกคนนะครับไปพบกับความเป็นมาและไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา Concept ก็คือแต่ละซีซั่นนะครับจะเป็นการเอาเรื่องราวของอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนสิ่งของสถานที่หรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้มันเนี่ยเรียงกันเป็นไทม์ไลน์และผมกับผู้ฟังนะครับก็คือนักเดินทางท่องเวลาเดินทางย้อนอดีตไปนะครับที่จุดเริ่มต้นและเดินทางไปตามเส้นทางมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ในแต่ละ EP นะครับจะเป็นการแวะไปดูจุดต่างๆที่น่าสนใจ และในซีซั่นนี้เราจะเดินทางกันไปยังไทม์ไลน์ของสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Innovation หรือนวัตกรรมจากการศึกษาของนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่นะครับเราแบ่งนวัตกรรมออกง่ายๆเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น wave หรือเป็นคลื่นนะครับซึ่งบางคนก็บอกว่ามี4บ้างมี5บ้างมี6 wave บ้างนะครับเพราะฉะนั้นซีซั่นนี้นะครับผมจะขอใช้ชื่อว่าซีซั่น The Great Wave จากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมไปจนถึงยุคของในปัจจุบันนะครับที่เรามีทั้ง Smart Device มีทั้ง IoT มีทั้ง AI นะครับว่าพวกเราเนี่ย วิวัฒนาการมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับทุกคนเติบโตมา จนถึงจุดนี้นะครับได้อย่างไรทุกคนสามารถแบ่งฟังนะครับสลับกันเป็นตอนๆได้ไม่ว่าจะเป็น จะฟังเรียงตาม episode ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะได้อรรถรสมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะฟังเรียงตามไทม์ไลน์นะครับตาม episode แล้วก็จินตนาการนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังเดินทางไปกับผมได้เลย The Timeliner นะครับเป็น podcast สไตล์ History and Storytelling ฟังสบายๆเพลินๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกไลฟ์สไตล์ฟังตอนไหนก็ได้นะครับทั้งจากทาง YouTube และ Spotify แล้วพบกันใน episode ต่อไปขอให้ Timeliner ทุกคนสนุกไปกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, the sound of your success.